ขาบักใหญ่ อืด อุ้ย ดอกแบบนี้กำลังกึบๆ เลยเนี่ย เดี๋ยว อย่าให้มันกระเด็นกระดอนนะ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า พาเพื่อนๆ เข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่า ไปค่ะ มาลุ้นนำตากับยายว่าสิพ้อบ่มื้อนี้ ได้เก็บเห็ดอิหยังน้อมื้อนี้ พ้อแล้วนี่ แต่ว่าถืกกินไปหลาย <laughs> ดอก พ้อเห็ดเผิ้งหวานแล้วพ่อพี่น้อง แต่ว่าถืกกินไปเบิ่งเนี่ย นี่ เดี๋ยวหักจั่งซี้ก่อน ออกไปแม่ แต่ว่ายายเห็นอยู่ดอกหนึ่งทางนั้น แม่นบ่ เดี๋ยวยายไปเช็คเบิ่งก่อน คือฮ้างแท้น้อ ดอกนี้ คือพ้อแต่เห็ดฮ้างๆ แท้มื้อนี้ อื้อ ขาก็ยังแข็งแหน่อยู่เด้เนาะ <laughs> ถืกกินเบิดแล้วบ่แม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกนี้ เดี๋ยวหาแนวมาถมไว้ก่อน ถมไว้เฮ็ดเชื้อ ปีหน้ามาเก็บอีก ย่างต่อเนาะพ่อพี่น้อง สิพ้ออีกบ่ เห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง อันนี้ขาสีชมพู หมู่เพิ่นว่ากินได้อยู่เนาะ ยายก็บ่เคยเก็บกินดอกอันนี้ เพิ่นว่าขามันออกสีชมพูนะ โอ้ย เป็นตาได้บ่ล่ะพ่อพี่น้อง โอ้ย ถืกกินไปเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ยายคือสิบ่เอาดอกเนี่ย คือสิบ่ได้ดอก ขาก้นจึงหวึงแล้ว พอละเด้อ พอละเด้อ พ่อพี่น้องเคาะกัน อุ้ย ยังตึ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 งพุ่นเด้อ ตึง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 พุ่นเด้ พุ่นน่ะ <laughs> ใส่ละขาทางใดล่ะ โอ้ย อู้ ฝนก็ตกห้ำหัว อิหยังน้องยายก็บ่ย้านดอก ฝนตกห้ำก็ได้ มาตาฝรั่ง เก็บ โอ้ ขาบักใหญ่ อืด อุ้ย ติ๊กติ๊ก นี่ ยังงามอยู่พ่อพี่น้อง โอเคอยู่ เหี่ยบ่ ได้ยินบ่คะ เหี่ยบ่ <laughs> ดีใจอันนะ เดี๋ยว ขาก่อนนะคะ <laughs> อย่าตัดออกหลาย ตามหลัง นี่สิ ตากล้อง
That's for my bacon sandwich.
<laughs> ตากล้อง <laughs> อย่าออกหลายตากล้องนะ นี่ อันนี้พ่อพี่น้อง เอาเบิ่งพ่อพี่น้องนะ จกขึ้นมาตาฝรั่ง นี่ นี่ โอ้
Goodness.
คุณนะ
Oh, yeah. Oh.
จก <laughs> อันหัวมันถืกกินไปแล้ว โอ้ย พุ่นน่ะ หัวมันถืกอันกระรอกกระแตกินไปแล้ว ลงบักเลิกพุ่นน่ะ โอ้ย ย่างขึ้นมาตาฝรั่ง ระวังตานี่เด้อล่ะ มันขึ้นบ่ได้พ่อพี่น้อง เอาทำความสะอาด คลีน
Thank you. I'm not gonna wait too much until we get home, I think.
ทำความสะอาดจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง มันคาฮากไม้มันขึ้นบ่ได้ กระรอกมากวดกินจังเห็น
I think this was there when we found last week. We just didn't see it.
ขายังแข็งอยู่พ่อพี่น้อง ยายเอาอยู่ เอา ยายก็จะไปลอกฟองน้ำออก ขายังแข็งอยู่ โอเค
Can't get the real size, can you?
เห็นน้ำยายบ่ค่ะนะพ่อพี่น้อง มันมาลุ้นนำกัน มันสิเอาได้บ่
Soft.
Soft เลย
Yeah.
โอ้ ตาฝรั่งว่านิ่มแล้ว โอ้ย อันที่ตนกันเนาะ โอ้ โอ้ นี่ตาฝรั่งเฮ็ดจั่งใด มันคือเฒ่าแท้ คนเก็บก็เฒ่าละ เห็ดก็ซะมาเฒ่านะ แท้เนาะ บัดนี้
I think we should still take it anyway, because this is hard.
นั่น
You might be able to salvage some from the top.
ตาฝรั่งขามันยังแข็งอยู่นะ เอา จั่งใดก็เอาไว้ก่อนละวะยาย เอาไปลอกกันฟองน้ำออกเนาะ หาอึดแท้ ถ้ายายได้หลาย ยายจั่งสิเอาถิ่มไว้ในป่า มา มา พ่อพี่น้อง ยายว่ายายพ้ออีกแล้วนี่ นี่ นี่ ขาขาวๆ นี่ ดอกแบบนี้กำลังกรึบๆ เลยเนี่ย เดี๋ยว ขอช็อตงามๆ กันเด้อ นี่ โอ้ย ของคือตัวใหญ่แท้ เอาพี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ย ใส่ละ หมู่มีอีกบ่ คนเก็บก็แฮงหลายอยู่ ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ ฝนตกห้ำหัวแหละ ขึ้นมา ขึ้นมา เอา อันนี้คือเฒ่านะคะ จนเฒ่าจนเน่า <laughs> หวานคืออยู่นอกนะคะ มันสิใหญ่กว่าแนวนี้นะ พ้อแต่ดอกห่างๆ มา นี่ โอ้ย เห็ดนี่ยายก็เป็นจังซี่ค่ะ เห็ดแครอทก็ได้ว่า มีอันใดเก็บอันนั้นเนาะพ่อพี่น้อง คือบ่โฟกัสให้ยายเลย นี่ นึ่งกินกับแจ่วนี่ โอ้ สดงามๆ กันหน้า ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ นี่อีก นี่มันเกาลัดหรือมันผึ้งหวาน อิหยังกะซ่างเนาะ ยายเอาไว้ละล่ะ ก่อนที่ถืกกินซะก่อน เพิ่งหวานก็พ้อหลายดอกอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันโตทาก ทากเอาไปกินเบิดก่อน ให้เก็บเห็ดแครอทต่อกัน ออกไป นี่ ออกไป ดอกน้อยๆนี่ Too many in here. พ่อพี่น้อง ดอกตุมุตุมิอยู่นี่ หัวหมวกถือกินไปแล้วบ่เป็นหยังยายเอาขาก็ได้ นี่ทางนั้นพ่อพี่น้อง กระรอกขวดกินเบิดนี่จากยายพ่อพี่น้องเอ้ย มึงแน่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 ขานั้นใหญ่ส่ำใดนี่ มันใหญ่ขึ้นมานี่
Oh shit.
ยังอ่อนๆอยู่เลยแต่ว่าถือกินไปแล้ว เอาแล้วว่าหัวนี่คือยังแข็งอยู่ เบิ่งพ่อพี่น้อง กระรอกขวดกินเบิดนี่จากยาย แม่โอ้ย ได้เอาเด้อหัวนี่ แข็งดี ดอกนี่ขายังใหญ่อยู่ โอ้ยแต่ยังสีได้หลายดอกแน่แม่สิมีแห้งยาง พี่น้อง บ่ทันตัวกระรอก ทั้งคนทั้งกระรอก เนาะพ่อพี่น้องเอาทำคลีน
It's right what she said. Hmm?
โอเค ยังสิเอาได้บ่พ่อพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดบาปยายแท้อันนี้ เอาดอกเนาะ เอาปกไว้ก่อน มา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 พ้ออีกแล้วครับพ่อพี่น้อง โอ้ย สิได้เมือบ่มื้อนี้ มาสิเมื่อแล้ว แค่ยังพออยู่รอบัดนี้
Two.
สองดอกพ่อพี่น้อง
Inside.
สองดอกโอ้ย กดขึ้นมาเฮาตาฝรั่ง จกขึ้นมางัดขึ้นมา กำลังผลเนาะ อย่าให้มันกระเด็นกระดอนเนอะ เนาะเฮ้ยกุดกุด จับกล่องให้ตาฝรั่งกับยายกับตากะเลี้ยวหาเนาะค่ะพ่อพี่น้อง บางทีกล่องอาจจะบ่โฟกัสอยู่หมองเห็ดเลย ไปที่ลงเมื่อแล้ว พออีก
Go for now.
กระลอกเจ้ามาเฮ็ดจังสี่กับข่อยได้จังได้กินดอกบักไงอย่างงามพุ่นน่ะ เนี่ยพ่อพี่น้องมึงเนี่ย เอามากินเย่ยข่อยเลยหั่น งามอยู่ได้เหรอเนาะ ไป บ่เหลือเลยอันนี้ เหลือก็เอาไว้สิกินตึ๊บ ขากลจึงปึ้งล่ะ กำลังขึ้นมาตุมุติมิอยู่พ่อพี่น้อง ยกขึ้นมาเจ้า
Oh, it's one. Look like I have two heads.
วัน
Anyway.
ทางนี้อีกค่ะพ่อพี่น้อง จกเจ้า แหนกจก นั่งหน่อยๆตุมุติมิอยู่ โอ้โอ้ สั่นเลย ดอกหนึ่งพ่อพี่น้อง ว่าดอกนี้อยู่ในน้ำต้องตัดน้ำออกไป
What's that?
ไม่รู้พอสิ
On the top one by the tree.
เนี่ย ต้นนี้ใช่ ขามันยังเอาได้บ่
It's well you can store good now.
ขามันยังบ่ถือกินไปแล้วก็มาเอาดอกนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยจกเองก็ได้เอ้า เต้นหัวคุดหัวขวมไป นี่ก็เห็ดที่ยายเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดกอบ่พ่อพี่น้อง แต่บ่แน่ใจเด้อ มันคือขาแดง มันกินได้อยู่บ่ มันขาขาวบ่แม่นบ่ ตอนเก็บยายก็ว่ามันขาขาว <laughs> มันก็เป็นขาสีนี้ค่ะ กินได้บ่คะนี่ ได้เก็บมาลองเบิ่งซื่อๆเนาะ แต่ยายสิเอามาเบิ่งก่อนในหนังสือว่ามันกินได้บ่ ผู้ใดรู้จักก็บอกยายแหน่ว่ามันแม่นบ่นี่ มีแต่ดอกอ่อนๆเนาะ หลายๆ แต่ว่ายายเก็บมากำหน่อยหนึ่ง ก็เห็ดแครอท ยายก็เอามา เนี่ย ยายจะมาลองกินเบิ่งเห็ดแครอทกันนะ เอามานึ่งกินเบิ่งกันนะ จ้ำแจ่วเบิ่งก่อน เพิ่นคือว่ามันแซ่บ นี่ก็เห็ดเผิ้งหวานเนาะพ่อพี่น้อง ได้อยู่นี่ ได้อยู่ดอกแกงใหญ่เติบอยู่ ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย ลืมพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในอันถุงตาฝรั่งเนี่ย เก็บตอนที่ลงมาแล้ว เลยฟ้าว บ่ได้ทำความสะอาด เก็บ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 แล้วก็ลงมาเลย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวๆๆ ยายสิทำความสะอาดก่อน